ภาคที่แล้วมันล่อนอย่างเงี้ยแล้วมัน มัน ยิงกาอากาศได้นี่หว่าก็ยิงได้นี่หว่า
ภาคแรกอะยังได้
เท่านี้ก็ยิงได้นะแต่ต้องต่ำต่ำต่ำหน่อย
มีคนลงอันนี้อีกแล้วที่เดิมเลย
เออมีแล้วข้างหน้าลูกถึงนี้ก็มีสองตัว เฮ้ย อะไรของมันวะข้างหน้าไหนเฮ้ยทำไมยิงไม่ตายวะ
ตรงไหนวะ
โน่นวิ่งมาละวิ่งมาละข้างๆไหนเลย สองตัว
อืมเอาแม่งไม่แตกกันเนี่ย
อืม พี่ก็ยิงไม่ตายเว้ยเมื่อกี้ อะไรวะ โอ้ยปิงร้อยแม่เย็ดไอ้หีหมา มันหนีหมาจังไหนไอ้เหี้ย
ขอขอตอนนี้ขออ้าวเฮีย ตอนแรกเห็นยืนนิ่งไอ้สัตว์ ตอนแรกเห็นยืนนิ่งเลย ไอ้สัตว์ ลงไหนเนี่ย
ไหนดีวะ
ลงไหนลงไหนลงไหน
เหี้ยไม่รู้เลยตรงนี้กันได้ปะ
อ้าว
อ้าวไหนอยู่ไหนหันไหน ไม่เห็นหันมา
ไปได้ไหม หาอยู่หาอยู่ แบบไม่ขึ้นเมื่อกี้ตรงที่มาร์กอะ ไม่มีคน
เฮ้ยมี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 สัตว์เอ้ยโอ้โหสัตว์
ลงไหนอะ มีขโมยตัวหนึ่งทำให้หน่อยได้ปะ
ไม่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 ขบวนตายแล้วตายแล้ว
มีบอลอีกตัวนึง เดี๋ยวหมด มีตัวหนึ่งพี่โกกำลังขึ้นมาอยู่ข้างล่างเรา ใช่ปะ
ไม่รู้อะไม่ใช่เออใช่ว่ะ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่ะเงียบไปแล้ว
ก็เสียงเงียบไปแล้ว
แล้วใครมันขว้างระเบิดเจาะกำแพงมาวะเมื่อกี้มีคนนึงอ่ะ
ไม่ใช่ผม เสียงแม่งแบบใกล้มากเลยนะเมื่อกี้
เออกึบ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 ใช่ไหม เฮ้ยอยู่ในบ้าน อ๋อไหนเหรอ
ไม่ไม่ผมผมผม
ไอ้เหี้ยทำไมเสียงมันมันแยกไม่แยกหรอวะ
มีของอะไรบ้างหนู
นี่กูลงที่สูงแล้วกูหลบได้เมื่อกี้เหี้ยเกือบแตกเลยสัส อะไรคืออะไร
ศพ
มันเพิ่งลงมากันแน่ แต่มันลงก่อนเราแค่นั้นแหละ
ไม่เสียงระเบิดควันใกล้จังสตองโกอยู่แถวนี้ ผมลงมาข้างล่างนะพี่โก
รอไปนึงกำลังตามไปจ้ะ ของยังไม่มีสักแผ่นเลยเนี่ย
ไม่รอหรอก ใครดีใครได้
ได้ละ
ถ้าตายแล้วจะบอก เว้ยก่อสามอยู่นี่มาที่ผม
มาก่อนมาก่อนมาไป
ให้อยู่ ในตัว เนี่ยอ่ะมาหนึ่ง
เมื่อกี้พี่แวะไปซื้อปืนมาแล้วนะเฮ้ยกระจกแตก
อืมได้ยินเหรอ ผมนึกว่าพี่ทำตอนแรก น่าจะบ้านหลังนู้นอะ อ้อมไปทางนี้ดีกว่า นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ สองอยู่ตรงนี้พี่โก
สัตว์เล่นสักกูเกือบตายเฮีย
เนี่ยไอ้เฮียเดี๋ยวกูเข้าไปอ่ะ เฟรนเน็ก ส่งงานละกัน ซื้อเพื่อนดีกว่าพี่โก
พี่ซื้อแล้วหนึ่งกระบอกแล้ว
พาผมไปซื้อหน่อย
ขอดูหาสโมกหน่อย ใจเจอคนอย่าเพิ่งนะใจเย็นๆนะมามาให้รู้มั่งไอ้เหี้ยไม่ใช่เจอคนตรงนี้ตรงนี้ให้ต้องมาให้พี่ด้วย
โอเคโอเค
โอ้โหให้ไอ้ไซส์มามั่งก็ได้ไอ้เหี้ย
ไปบวกกันดีกว่า
ไป
ไปหามันชวนมาแล้ว
ไอ้อ่ะไอ้ไม่มาเหรอ
มา
อ๋อพรุ่งนี้มันพุธไอ้สัตว์
มาเดี๋ยวมา
เออกูลืมไปพรุ่งนี้มันพุธนี่หว่า
เท่ๆนี่ไปเลย
อยู่ในรถมองไม่ค่อยเห็นวะ ด้านค้าตรงนี้ มีไหมมีไหมมีไหมมีมีคนวางไม้ไว้ แสดงคนแถวนี้แหละ
นี่เลยเราไม่ใช่นี่หว่าแต่ว่าคน ตาฝาดตาฝาด
รถตึกใหญ่มีคนนะเห็นอยู่แวบๆเมื่อกี้ มันไม่ค่อยมีใครเดินเพ่นพ่านเลยเนาะ
เออ
ไม่เหมือนแรกๆอ่ะ
ถ้ามีคนเดินก็ ใช่
แรกๆอ่ะมีคนแม่งชอบเดินแบบแบบโล่งๆอะไรเงี้ย
ชนแบบสบายเลย
เดี๋ยวนี้แม่งเล่นไฟกันหมดเลยเข้าบ้านเข้าอะไรกันหมดเลย
ตรงเนี้ยขับรถดีสุดแล้วถ้ามีคนเดินเพ่นพ่านอะชนได้แน่นอนอ่ะ มีที่ให้หลบเยอะ
เดี๋ยวตอนนี้เล่นสามคนสี่คนมันก็จะมีพวกเล่น อาร์ พี จี แล้วสังเกตดิ โดนหลายตาแล้วเราสามตาแล้วมั้ง อะไร
แอดดับ
อยู่ตรงนี้เลยเออ
เคยดูเดอะฟาสปะ
แตกแตกแตกไหนแตกแตกแตก
<laughs> โอ้ยจะ
เฮ้ย ไม่มี ไอ้เหี้ยหายไอ้เหี้ย
ป่วยเอ้ยรถไฟชนพังไอ้สัตว์
เดอะฟาสอะเดอะฟาสอะไงเรา <laughs> คุย
ไอ้หีชิบหายแล้วเมื่อกี้ตกตรงไหนบ้างวะไม่ได้เช็คเลย
ไม่เห็นกัน
รถไฟชนพังเลยเฮีย
เออ ไม่ได้ perk เลยเฮีย นี่ไงข้างหน้านี่ไง
โอ้จังหวะแม่งแบบเฮียเกินไหนอะตรงไหนอะ
นี่ควันควันเหลืองๆเหลืองๆเนี่ยแต่แต่น้ำมันหมดแล้ว
เนี่ยเหรอ
เนี่ยข้างๆเนี่ยไอ้ควายหมา เฮียเฮ้ย
ไม่เห็นมีเลย
เหลืองๆน่ะข้างหน้าเลยควันน่ะ
อ๋อ เออเห็นละเห็นละ ไหนอะ
นี่ไง
โอ้มีคนเปิดมาแล้วด้วยพี่โกเตรียมตัวเตรียมใจตายได้เลย รถพังละ ไปฮะ
บ้านสตองโฮโอ้เข้าไม่ได้ตรงนี้แม่งไม่ดีเลยสัตว์ ไปตรงไหน ไปตรงไหน โอเค ไอ้เหี้ยรถไฟแม่งกูเห็นยังไงเลย
เหี้ยแม่งชนจนเก็บไม่ทันอ่ะ
ไอ้เหี้ย
พังเลยเหี้ย หน้าหยีชิบหาย
พี่ว่าทำไมเดินไปใกล้ๆมันกดไม่ได้ไอ้สัตว์มันไม่ได้โดนชนด้วยนะแต่แบบแค่เฉียวๆก็หายไปเลย
เออ วันโด แค่เจียวก็พังไปเลย แอร์ดับพังอ่ะ
กูแตกแน่ๆเลยเหี้ยพวกเราเนี่ย
นี่
เหี้ยอยู่
นี่มีไอ้โง่สองคนเดินอยู่ตรงกลางถนนนี่ไง ใช่ไหมพี่กอ
เราอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เออเมื่อกี้ กำลังพูดอยู่เลยเนี่ยกำลัง
เอ้ย
เนี่ยเดินอยู่ด้านนอกซ้ายมือเนี่ย
จากไอ้บ้านรถอะแถวนั้นแหละ
นี่เนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้เจอละ ตรงที่มัน คนเดียวคนเดียวคนเดียว ผมอ้อมเข้าไปนะ
คนเดียวแน่นะนายมันอยู่ทางหลังรั้ว
ไม่มีด้านหลังรั้ว โอ้ไปอยู่บ้านหลังนี้ละ หลังนี้หลังนี้พี่หรอหันหน้าออกไปทางนู้น
มันไม่ได้คนเดียวนะน่าจะเก็บโกดไปแล้วแหละ ไหนอะ
หนีไปแล้วเดี๋ยว
หนีไวเกินกูเพิ่งเข้า
รู้ว่าอยู่ข้างล่างว่าห้องน้ำเมื่อกี้เหรอไปดูปะ ห้องนี้ปะ
ไม่มีไอ้สัตว์
ไม่มีแล้วมันอยู่ไหนวะ หนีไปแล้วโอ้โหเหี้ยมันจะอะไรแต่ขนาดนั้น
บ้านหลังนี้ไม่ดีนะทำตามหลักแล้ว อ๋อเจอแล้ว
ตรงไหนไม่บอก
บ้านหลังข้างหน้า
เนี่ยนะหลังนี้เหรอ
เออ
เอาตาย มีตัวเดียวไงที่ไว้ ข้างหลังเรามีสองตัว แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนเมื่อกี้ไม่ได้ไม่ได้สนใจ ข้างหลังก็มีแน่นอนสองคน
พี่ดูล่างบ้านมาหน่อยนะ ดูหน่อยนะ แค่ มา ปากเล่นสไนเอ้ย ไม่มีเฮียเลย
มันมีของเลยเหรอ
โอ้อ่อนแอไว้ที่นี่
ยิงอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันดูพี่ไงพี่ก็เลยวาดภาพให้มันดู
เฮ้ย อ๋อ ตกใจ นึกว่ามีคน รถรถไปก่อน
รถดับแล้ว
อ๋ออยู่ตรงหน้ารถเลย หน้ารถเลยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ต้นไม้บังไว้เที่ยยิงไม่ได้
มีคนมาไหน
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เข้าบ้านหลังนี้ป่ะเนี่ย
บ้านหน้าเราเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อ หลังนี้หลังนี้ หลังนี้หลังนี้ ใช่ปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ปีนก่อน
เผื่อหามรอนาน
ปีนหลังคาก่อน
ไปปะ ไม่ออกไปแล้วออกไปหลังรถแล้ว ไม่มีแล้วตรงเนี้ย เดินไปละ มองไม่เห็นแล้วอยากมีสแกนหรอ
ไปงี้ป่ะไปงี้ป่ะ
ผมไม่รู้มันไป
Moving here.
โอเค
มันน่าจะเข้าบ้านหลังนี้ก่อนอ่ะพี่ว่า มีมีมี หัวเลย
อืมไอ้เหี้ยจังหวะแม่งโคตรเหี้ยเลยเมื่อกี้ไอ้ชาร์จ สวย ที่ชมอยู่นี่ไง ไกลกัน ต่อสามขนาดนั้นแล้วช่องว่าง
โอ้ยพี่ตกใจสัตว์
นะ
อ๋อที่ตัวเหี้ยหนึ่งออกกระเป๋าอยู่นี่ โอ้ออกไม่ได้อย่างเงี้ย
ชาร์จให้ก่อนมากตายเสมอวะ
พี่ปีนตามไทยไม่ทันหรอกไน
<laughs>
ได้ย่องกันนะถ้าพี่ปีนดันไปก็จบไง
ผมปีนเบาแล้วนะ แล้วผม มันไม่เหมือนมันไม่เหมือนจอยไง เฮ้ยมีคนมาช่วยพี่โก
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวพี่โกละ เห็นเหรอชุบนะ เจอกันที่บ้านเดินนะ
จัดไป หายไปปืนอะ
หายยังอยู่
โอเคมันยังไม่นานพอไง
เฮ้ยคนมาพี่โก
ไหน
ขโมยหัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย มีตัวนึง หมด
Safe zone now.
ได้ยินเสียงมันตีเลยเฮีย
ไม่ใช่ไม่ได้พี่พูด
กำลังจะเก็บปืนเลย
มันเห็นไนลอนมาดิ มันไม่น่าเห็นพี่ยักษ์
รวยวะ
ตรงนู้นตัวนึง ไปปะเดี๋ยวไหนไอ้วิ่งรอนาน
ฮะ
ตัวนี้ตรงพี่ที่พี่ตรงร้านค้าตัวนึง บอกกันอยู่
ร้านค้าใช่ไหม ลงมาสวนกำแพงแล้วขยับเข้า มันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ร้านค้าเลย อย่างเงี้ย
Friendly mortar strike on the way.
อ่าตรงข้างหน้ามีคนลงมาใหม่เนาะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว ตรงนั้นแหละสองตัวนะ
ตรงไหนยิงมาเอาเห็นละบักบ้านนู้น
ไม่รู้
หลัง
ก่อนตรงนี้มีคนตรงนี้มีคน
เออพี่ก็ว่าข้างๆก็มีไอ้ตรงที่อยู่ด้วยกันนะ
ข้างๆก็มีนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้
ในบ้านมัน กดกูจังเลยว่ะ ได้มางี้
เดี๋ยวใช้สโมกเอา ไปเลยไปเลยไปเลยเติมเกาะก่อน อ้าวเกินเลยเฮียเอาตรงนี้มีคนนะ แล้วก็ตรงตรงข้างหลังเรามีคนนึงพี่โก หาไม่เจอว่ะอยู่ไหนวะ
ต้องรีบ ล่อนฟ้าป่ะ เฮ้ยรถข้างหน้าปะ อ๋อนี่ไง มางี้ละ เพิ่งข้ามรั้วมาอยู่นอกวง
Hostiles dropping into the area. Watch the skies.
วงมาแล้วดิ จะฆ่าหรือว่าจะเอารอจะรอหรือจะเอาไง
ไปเอา
สองตัวเลยนี่หว่าตรงนี้ ช่างมาเถอะ
ไป
รถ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 
ไปเลยไปเลยสตาร์ทเลย
โอ้ยมองไม่เห็นไหนเหี้ย
ไปที่อื่นก่อนให้ไปที่อื่นก่อนเดี๋ยวจะบวกเลยใช่ไหมบวกเลยฮะโอเค
เอาหลังไหน
หลังนี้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 แหละ
หลังนี้ไหม
มีคนอยู่เหรอมั้ง ชาร์จเลยไม่มีใครอีกสัตว์เลย
ว่าทำไมสแกนผมยังทำงานอยู่วะ
มี
ฮะ
ยังไงอะ
แล้วสแกนยังทำงานอยู่ไหม
ก็ดีดิ
ตายผมตายมาแล้วไง
อ้าว
ขอสมองก่อนดิพี่โก
โอ้คนยิงมาให้มาเนี่ย เฮ้ยต้องรอกูดาวก่อนนะมันพี่เพิ่งใช้เพิ่งใช้
อุ้ยกระสุนทะลุ
In the area.
นอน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 ให้มันแม่นขนาดไหนยิงไม่โดนหรอก
มันอยู่บ้านหลังนี้แหละ
อืม
แล้วก็หลังนี้ก็มีตัวหนึ่ง ตัวที่ผม mark สองตัวเห็นปะ
เราขยับไปแล้วอ่ะสิบล้อก็ได้นะ
อยู่ตรงนี้แล้วกัน
ไป
ข้างหลังมีข้างหลังมีคน
หลังสิบล้อหลังสิบล้อ โอ๊ตป่ะไม่รู้นะโอ๊ตป่ะไม่รู้โอ๊ยข้างหลังมีคนมันมองพี่อยู่เมื่อกี้
ใช่ใช่ข้างหลังมีคนนะ
ตรงนี้มันมีทางเข้าได้กี่ทางวะ
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
เอ้ยเอ้ยข้ามีตัวแล้ว
นี่เข้าหลังเราไปละ
Moving here.
เดี๋ยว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  หลังเนี่ยมีคน
Recharge.
แล้วอย่าแจ้งความผิดเดี๋ยวระเบิดก็ไม่รีหรอก
ไม่ไม่ไม่มันจะรีมันจะรีมันรีมันรี
มันรีเหรอ
Your team made it to the safe zone.
Got a truck here.
เอ้ยนายเอาเอามาร์กรถออกดิ
Stay in the fight.
มันก็ชาร์จกูยากอะ
ใช่
ทางไหนนะทางไหนนะเฮ้ยมาละ เข้ามา
ตึกเราเหรอ
เข้ามาต้องเข้ามาอยู่แล้ว อย่าลงไหนเสียเปรียบ
เนี่ย มีแท็บปะ
U A V active.
แป๊บนึงไม่มีไม่มี
นี่อยู่ตรงบ้านหลังนี้เลยบ้านหลังนี้เลยยังไม่เข้าตัวนึงแล้วก็นอกวงตัวนึงด้วย
Throwing drill charge.
โดนบ้างปะ
ไม่น็อกไม่น็อกแต่แต่แต่แค่เกาะแตก อยู่ตรงเนี้ยแถวเนี้ยเอ้ยรถขวางเหี้ยไหม
ช่างมันช่างมัน
ตายตายยิงทะลุก็บ้านได้ ล่างบ้าน
นอกวงนะ นอกวงแล้ว
เล่นไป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 ชุบได้
โดดเข้าวง ดาวแล้วตัวนั้นอะ
มาตรงนี้
Moving.
Ten are left. Keep the pressure on.
ดาวไปละช่างมันเถอะช่างไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ข้างหน้าเราเลย ตกสมกตกสมกข้างๆนะขวานะขวาหลังก็มี เดี๋ยวเพิ่งนะนะรอก่อนรอก่อน
Safe zone relocated. Gas
มาละ
เฮ้ยนี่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 
Five remain. Stay sharp.
เดี๋ยวเพิ่งเข้าไป
ต้องขยับ
To the safe zone now. You have a lot of ground to cover.
ก็อยู่ที่สูงกว่า
Moving.
Taking effective fire!
ไปเพิ่งเข้าไอ้เหี้ย
That's how you do it.
สวย คนละตัวไป
เหี้ยปั่นสัตว์เฮ้ยคนไฟบิน เหี้ยไฟไหม้สัตว์
เป็นไฟไอ้เหี้ยโดนกระสุนไฟมาไป
ไอ้เหี้ยโดนย่างอ่ะ
เออ
เฮ้ยแต่มันมีชุดอย่างงี้ก็เท่นะเว้ยแต่แม่งเด่นชิบหายเลยเหี้ยแอบไม่ได้
เออ ไหนดูซิกี่คิว
พี
เจ็ดกับ่ สิบเอ็ด